การอาบน้ำ ควรจัดให้มีรถเข็นอาบน้ำ หรือเก้าอี้นั่งอาบน้ำให้ผู้ป่วยเพื่อความปลอดภัย ผู้ดูแลจัดเตรียม สบู่ แชมพู แปรงถูตัวด้ามยาว วางในตำแหน่งที่ผู้ป่วยสามารถเอื้อมถึงได้ กระตุ้นให้ผู้ป่วยอาบน้ำด้วยตนเอง โดยใช้แขนข้างที่มีแรง หรือผู้ป่วยที่แขนข้างอ่อนแรงสามารถใช้งานได้ดี อาจกระตุ้นให้ผู้ป่วยใช้แขนข้างที่อ่อนแรงช่วยเหลือตนเองในการอาบน้ำ กรณีไม่มีฝักบัว สามารถใช้เป็นถังน้ำสำหรับตักอาบได้ ผู้ดูแลอาจดัดแปลงแปรงถูตัวด้ามยาว เพื่อให้ผู้ป่วยช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น การอาบน้ำผู้ดูแลควรดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด เพื่อความปลอดภัย